สวัสดีครับ มาพบกับเกมลดโหดประจำเดือนพฤศจิกายน ทุกๆเกมนะครับเพื่อนๆสบายใจได้ว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆ แล้วก็ราคาถูกที่สุดตั้งแต่เขาเคยวางจำหน่ายมาเลยนะครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกกันเลยนะครับ ก็คือเกมวางแผนการรบนะครับ Valkyria Chronicles นะครับ เกมนี้นะครับราคาเหลือแค่ เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมวางแผนที่ภาพสวย gameplay สนุก แล้วก็เป็นอะไรที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับผมแถมราคายังถูกสุดๆด้วยนะครับผม มาดูที่เกมต่อมาเลยนะครับ ก็คือเกม God Eater ภาค สาม นะครับผม ราคาเหลือแค่ เก้าจุดห้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ลดถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แถมยังออนไลน์เล่นได้สูงสุดถึง แปด คนเลยนะครับวันใครที่ชอบเกมแนวมอนฮันหรือว่าเกมแนว co-op เล่น multiplayer กับเพื่อนๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับเกมนี้นะครับผม มาที่เกมต่อมาเลยนะครับ ก็คือ Digimon นะครับ ภาคนี้นะครับเป็นภาคที่รวมทั้ง สอง เกมใหญ่ๆ ไว้ในแผ่นเดียวเลยนะครับผมวันถ้าเพื่อนๆซื้อเกมนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ครบหมดเลย แถมถ้าเราซื้อแบบ digital download ตอนนี้นะครับ ก็ลดราคาเหลือแค่ สิบสี่จุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเรียกได้ว่าถูกแบบถูกสุดๆเลยนะครับผม มาที่เกมต่อมากันเลยนะครับ ก็คือ Ni No Kuni นะครับ เกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าภาพสวยยังกับดูการ์ตูนเลยนะครับ เวลาเราดูcutscene หรือว่าดูฉากในเกมนี้เรียกได้ว่าสวยจริงๆเลยนะครับผม ตัว gameplay นะครับก็เป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะครับ ราคาเหลือแค่ เก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ลดราคาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม มาที่เกมต่อมาเลยนะครับ ก็คือเกม Contra นะครับ เป็นเกมที่รวมเอาภาคต่างๆนะครับ ทั้งภาค หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ภาคโบราณทั้งหลายนะครับ เป็นเกมที่น่าสะสมอีกเกมหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเขาลดราคาเหลือแค่ สี่จุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ลดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม แล้วก็มาที่เกมที่เราน่าจะสนุกกับมันมากๆเลยนะครับ ก็คือเกมขับรถนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเกมที่ขับรถที่ดีที่สุดของ Nintendo Switch แล้วนะครับ Grid Autosport นะครับเขาลดราคาเหลือแค่ สิบเจ็ดจุดสี่เก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเรียกได้ว่าเพื่อนๆ ซื้อเกมนี้เกมเดียวนะครับ เราได้ครบทุกๆอย่างเลยนะครับ แล้วก็gameplay สนุกมากๆเลยนะครับ มาที่เกมในตำนานอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็คือ Limbo นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเที่ยวนี้นะครับมีแต่เกมดีๆทั้งนั้นเลย แต่ถ้าให้เลือกสักเกมเดียวนะครับ ราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์แนะนำ Limbo เลยครับผม ลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆเชื่อไหมครับ เกมนี้เป็นเกมในตำนานนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นนี่เสียดายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าราคานี้ถูกสุดๆเลยนะครับผม มาที่เกมต่อมาเลยนะครับ ก็คือเกมแนววางแผนการรบนะครับ Xcom นะครับภาค สอง ตัวนี้เป็นคอลเลกชันนะครับ ก็คือซื้อเกมเดียวได้ครบทุกๆอย่างเลยนะครับผม ราคาเขาลดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เหลือแค่ สิบสองจุดสี่เก้า ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เกมวางแผนการรบที่น้ำดีมากๆเลยนะครับ ก็แนะนำเลยครับผม มาที่เกมต่อมาเลยนะครับ ก็คือเกมแนวยิงปืนนะครับ Wolfenstein นะครับ ภาคนี้นะครับเขาลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือแค่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เนื้อเรื่องก็สนุกนะครับ แล้วก็ gameplay ก็ยอดเยี่ยมด้วยนะครับวันใครที่มองหาเกมที่ออกจะเป็นแนวที่เป็นเกมยิงปืนนะครับ แนะนำเลยครับผม ส่วนอีกเกมหนึ่งนะครับ ก็เป็นเกมของค่ายเดียวกับที่เขาทำ Limbo นะครับ ก็คือ Inside ราคานี้ถูกมากๆเลยนะครับผม ก็คือเหลือแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะทุกๆเกมที่แนะนำนะครับ จะเป็นเกมที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ ที่เขาเคยวางจำหน่ายมาเลย เพื่อนๆอย่าพลาดนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ